โรงเลี้ยงไหม เละแน่ พวกโตไหมไรค่า คืนนี้ พวกมึงได้ตายกันเบิดนี่แท้ๆ ไปเลยลูกสาวแม่ ไปเลย ไป ไปเลยลูกสาวแม่ ไปไป ว้าย โอ้ยขนลุก อืม ไปเลยลูกไปเลยไปเหตุงานของเจ้าเลยไป เจ้าหน้าที่จังหวัดสิได้รู้ว่าหม่องนี่มันสกปรกแล้วก็โสโครกซ้ำใด อืมดีมากลูกสาวเออนั่นล่ะกัดมันเลยลูกกัดมันหล่น โอ้ย คนก็แห่งฟ้าวอยู่มาเที่ยวอีหยังตอนนี้
หลายๆบอกโอ้งามอยู่ตลอดเนาะ <laughs> ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ไม่ได้สนองแล้วไปม่อนเจ้าน่ะ
ใบใหม่ๆสดๆเลยแม่หอมนวลไปเลย
อ่ะ โอ้ ย อ่อนซ่อนเพิ่นสิสนุกกินเนาะนี่นี่ม่อนนี่เนาะ <laughs> โอ้ยดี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 ซอยกันซอยกัน แม่จันสี
ร้องอีหยังว่ายว่ายหยังเนี่ย
มาเบิ่งแม่จันสีมาเบิ่งเอาโลดจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งเต่า
อีหยัง
อะไรกันเนี่ยครับ
หนูเต็มห้องไปหมดเลยเจ้าค่ะ
ฮะ หนู หนูเต็มห้องเลย ตะวันยาที่เป็นรถ
ย่าย่าใจเย็นนะครับย่า มาทางนี้ก่อนดีกว่าครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ย่า หนูมันมาจากไหนไม่รู้ครับคุณแม่เข้ามากัดกินตัวไหมทั้งเน่าทั้งตายหมดเลยอะครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่มาเห็นหนูเยอะแยะแบบนี้ มีหวังลงโทษแม่จันสีต้องไม่ผ่านการรับรองแน่ๆเลยค่ะ
ตะวัน ทำยังไงดีตอนนี้เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วด้วย
ฮะ
เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วเต
ใช่
ตะวันย่าเสียจังไหนย่าเสียจังไหนลูก
แล้วนี่เทียนโซ่หายไปไหนเนี่ยครับย่า ทำไมไม่มาช่วยกันแก้ปัญหาเลยอ่ะ
หอมนวล ฝ่าวไปตามเทียนโสมช่วยกันแก้ปัญหาไปบักน้อง
น้องไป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 หาที่ตัวหาที่ตัว
ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยไปเทียนโซ่หน่อยเว้ย
ทำไงดีครับย่า
เดี๋ยวตะวันไปน้ำยาไปต้อนรับเจ้าหน้าที่เขาก่อนถ่วงเวลาเอาไว้ลูก
ครับ
ตะวัน แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปเชื่อผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างนางเทียนโซ่
นี่ถ้าเกิดว่าโรงทอของเราต้องเสียชื่อเนี่ย ตะวันจะไม่ให้เทียนโซ่มันทำโรงทอต่ออีกแล้วครับคุณแม่ ตะวันชักจะทนไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้แล้ว
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว